สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งเวลาเดิมทุกวันพุธกับการรีวิว Part C ของรายวิชา Preparatory English และในวันนี้เราจะพูดถึง Word Focus จาก Reading เรื่อง The Coming of Age ในบทที่ 6 กันค่ะ ในบทความนี้เราจะสังเกตได้ว่ามีการใช้ Word Focus คำว่า get อยู่หลายตำแหน่งเลย ไม่ว่าจะเป็นคำว่า get married, get a job, get financial control และคำว่า get legal rights นะคะ ซึ่งแต่ละคำความหมายต่างกัน และเราสามารถใช้ในบริบทที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ในความหมายที่1นะคะ get หมายถึงการแปรสภาพ กลายเป็นหรือการเปลี่ยนไปค่ะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า get engaged นะคะคำนี้หมายถึงหมั้นค่ะ เราเปลี่ยนสภาพจากการโสดกลายเป็นหมั้น เช่นเดียวกันกับแต่งงานค่ะ แต่งงานในภาษาอังกฤษเรียกว่า get married นะคะ อย่างในบทความนะคะเขาได้มีการพูดถึงว่าพอถึงช่วงอายุสักวัยหนึ่งเนี่ย people ก็จะ get married นะคะ people get married ผู้คนเขาแต่งงานกัน เปลี่ยนสภาพจากโสดกลายเป็นสมรส แต่ถ้าเราสมรสกันไปสักพักหนึ่งอยู่ด้วยกันไม่ได้หย่าร้าง ภาษาอังกฤษคำนั้นคือคำว่า get divorced นะคะ get divorced ก็เปลี่ยนสภาพจากสมรสกลายเป็นหย่าร้างนั่นเอง ข้อสังเกตของบริบทที่ 1 นี้นะคะคำว่า get มักจะตามด้วย adjective หรือคำคุณศัพท์นะคะ เป็นการพูดถึงสภาพลักษณะที่มันเปลี่ยนไปและอีกคำหนึ่งคือคำว่า get old นะคะ เช่น My mother is getting old. My mother is getting old. คุณแม่เริ่มที่จะแก่ลงแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นการกลายสภาพเปลี่ยนแปลงไปนั่นเอง โอเคนะคะ ต่อมาความหมายที่2นะคะคำว่า get จะหมายถึง receive ก็หมายถึงได้รับนั่นเองนะคะ วิธีสังเกตความหมายนี้นะคะ get มักจะตามด้วยคำนาม จะแปลว่าได้รับ ยกตัวอย่างจากในบทความเช่น She gets financial control over her husband's family ภรรยาจะได้รับ financial control ก็คือการควบคุมทางด้านการเงินจากครอบครัวของสามีของเธอ หรืออีกความหมายหนึ่งจากในบทความเขาใช้คำว่า she gets legal rights. She gets legal rights ก็คือเธอได้รับสิทธิต่างๆ ตามกฎหมายนะคะหรือในบริบทว่าเฮ้ยในวันเกิดของเราเราได้รับของขวัญเยอะแยะมากมายเลยนะ จากคนอื่นๆ อย่างเงี้ยค่ะ เราก็พูดว่า I got a lot of presents on my birthday. I got a lot of presents on my birthday. ฉันได้รับของขวัญในวันเกิดจำนวนมากเลย เราก็เปลี่ยน get ให้กลายเป็น got ถ้าพูดถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วนั่นเองโอเคนะคะ ต่อมาอีกหนึ่งความหมายนะคะคำว่า get หมายถึง start. Start ก็หมายถึงการทำอะไรที่เป็นการเริ่มต้น อย่างเช่นในบทความเขาใช้คำว่า get a job นะคะเขาพูดถึงช่วงวัยหนึ่งที่บอกว่า when you leave home and get a job นะคะ พูดถึงว่าเวลาที่เราเนี่ยออกจากบ้าน แล้วก็ไปเริ่มหางานทำหรือในบางทีเนี่ยเราอยู่บ้านนานๆไม่ได้ทำอะไรเลย คุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะบอกว่า please go get a job ก็คือให้เราเนี่ยออกไปหางานทำได้แล้ว ไปเริ่มหาอะไรทำได้แล้ว แบบนี้เป็นต้นนะคะ หรืออีกบริบทหนึ่งที่หมายถึง start นะคะนั่นก็คือคำว่า get up ยกตัวอย่างเช่น On the wedding day, everyone gets up early.
On the wedding day, everyone gets up early. ในงานแต่งงานนั้น everyone gets up early. ทุกๆคนจะ gets up early ทุกคนจะตื่นนอนแต่เช้า ตื่นนอนก็คือการ start the day นะคะ การเริ่มต้นวันนั่นเอง ลองเอาไปใช้ดูนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือตัวอย่างคร่าวๆของการใช้คำว่า get นะคะ เราจะเห็นได้เลยว่าคำนี้สามารถใช้ได้หลากหลายสถานการณ์ ไม่ว่าจะหมายถึง become, receive หรือ start นะคะ เพราะฉะนั้นต่อไปถ้าเราได้ยินคนพูดคำเหล่านี้ เราจะได้เข้าใจมากขึ้น แล้วก็อย่าลืมนำไปใช้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอต่อไป สวัสดีค่ะ